เรามาดูข่าวต่างประเทศกับเรื่องการชุมนุมวันที่ 19 ในประเทศนะท่านเห็นแล้ว แต่เรามาดูว่าต่างประเทศเขามองเราอย่างไร ที่ผมเรียนกับท่านแล้วว่า นับแต่วันนี้ไป จากเหตุการณ์วันที่ 19 กันยายนที่มีการชุมนุมใหญ่ที่สนามหลวง และมีการถวายฎีกาตอนเช้าอย่างหักมุมแล้วกลายเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้บริบทการเมืองไทยเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขัดขวางแล้ว เพราะภาวะวิสัยมันขยับไปข้างหน้าแล้ว คณะนักเรียนนักศึกษาเขาก็ไม่หยุดและเขาก็ไม่กลัวเพราะเขาถือว่าสิ่งที่เขาเสนอนี้เป็นสิ่งที่จะช่วยให้สถาบันกษัตริย์อยู่ได้ต่อไปนั่นคือให้มีการปฏิรูป แล้วประชาธิปไตยของไทยที่มันวิกฤตทุกวันนี้ก็เพราะ ไม่พูดความจริงกัน การรัฐประหารทุกครั้ง เยาวชนไทยเขาก็เชื่อว่าเป็นผลมาจาก การสั่งการของราชสำนัก ไม่โดยตรงก็โดยอ้อมที่สนับสนุนการรัฐประหาร ดังนั้นวิกฤตมันก็เกิดขึ้นสิเขาบอกไม่ต้องการให้เกิดรัฐประหาร แต่ว่าเมื่อ วังยังทรงอำนาจในเรื่องนี้อยู่เขาก็เลยยื่นถวายฎีกาไปที่นั่น ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่าไม่มีทางย้อนกลับแล้ว นะครับ ปรากฏว่า จาก ผมให้ท่านดูข่าว ท่านก็จะเห็นเองว่า วันนี้ การเมืองไทยในบริบทใหม่ อยู่ในบันทึกของระบบการข่าวของโลกแล้ว แล้วเขาจะจับตามากขึ้น นี่คือสิ่งที่ผมบอกกับท่านนะครับ วันนี้สื่อใหญ่ๆของโลกเขาจับตาการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยแล้ว New York Times นะครับนี่ลงข่าวในเหตุการณ์วันที่ 19 การประท้วง เขย่ากรุงเทพ Protest Shake Bangkok การประท้วงเขย่ากรุงเทพท้าทายการยึดกุมอำนาจของเผด็จการโบราณไทย อันนี้ก็เรียกว่าการพาดหัวของ นิวยอร์กไทม์นี่เหมือนกับว่า ยังเกรงๆ112อยู่นะครับใช้คำว่า ท้าทายคือ challenging old guard grip on Thailand นะครับ มีรูปผู้คนโบกธงชาติวงธงแดง การเขย่ากรุงเทพท้าทายการยึดอำนาจ ท้าทายการยึดกุมอำนาจของเผด็จการโบราณไทย BBC จับตาวันที่ 19 ยังไงครับพาดหัวว่าการประท้วงในไทยมีคนหลายหมื่นคนมาร่วมชุมนุมเรียกร้อง ต้องการการเปลี่ยนแปลง นี่ครับ อัลจาซีราเหมือนกันครับ Thai protester back on street ผู้ประท้วง ในไทย ได้ลงถนน ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง To demand political change อัลจาซีรานี่ มีรูปธรรมพิเศษเลยนะครับรายงานสดเลยครับ ขณะที่ชุมนุมที่สนามหลวงเนี่ย ผมไม่ได้เอาทีวีมาให้ท่านดูนะครับ เดี๋ยวจะเจอปัญหาลิขสิทธิ์อีกเอาภาพฉายนิ่งมานี่กันแล้วกัน นี่คือข่าวอัลจาซีรารายงานสด โดยโฆษกของเขานะครับ แล้วก็สัมภาษณ์ ผู้สื่อข่าวของเขาในที่ชุมนุมครับนี่ครับคุณสกอต เฮลเลอร์ สัมภาษณ์ในที่ชุมนุมเลยครับก็แสดงว่าเขารายงานสดๆเลยมีหลายประเทศนะครับ ในเยอรมันในเนเธอร์แลนด์รายงานข่าวสดเลยเหมือนกันครับ นี่ครับอัลจาซีรา ในภาพที่เป็นทีวีของเขานะครับแต่ผมไม่ได้เอามาให้ท่านดูเนี่ยเอาหนังแผ่น มาให้ท่านดูก็แล้วกันครอปมาให้ท่านดู นี่ครับ แสดงให้เห็นว่า ข่าววันนี้ในประเทศไทยจากการชุมนุมนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต่างประเทศเขาจับตามองและประเด็น เรื่องปรับปรุงสถาบันกษัตริย์นี้เป็นประเด็นปัญหา ใหม่ ที่เขารู้กันมานานแล้วว่าปัญหาอำนาจของพระมหากษัตริย์ไทย จากสัญญาณกฎหมาย 112 เป็นเรื่องที่ร้ายแรงที่สุด ที่เขาถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับ แล้วจำได้ไหมครับที่ผมรายงานให้ท่านทราบว่าเมื่อวันที่ 18 ตามเวลาท้องถิ่นของลอสแอนเจลิสที่ ผู้รักประชาธิปไตยเขาไปชุมนุมกัน ที่เซคเยอร์พาร์ค ปรากฏว่าในระหว่างชุมนุมเนี่ยผมก็โพสต์ ออกสู่ในแฟนเพจออกสดเลยนะครับ เขาก็เห็นสิ่งที่เราโพสต์ออกแต่เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้เขาอยู่ที่วอชิงตัน ดีซี สำนักงานใหญ่เขาอยู่ที่นั่น Voice of America โทรศัพท์มาหากลุ่ม Red USA ทันที แล้วก็ขอสัมภาษณ์ ถ้าใครจะดูก็ไปดูใน Sunai TV นะครับที่โพสต์ให้ท่านดูแล้วว่าแสดงให้เห็นว่าเขาจับตาและเขาถามในเรื่อง เกี่ยวกับประเด็นพระมหากษัตริย์เลยครับ ถ้าเข้าไปดูใน Google นะครับ พิมพ์เข้าไปเรื่องการประท้วงในประเทศไทยไทยประท้วงนะ ท่านพิมพ์ว่าไทยประท้วงปี 2563 จะบอกรายละเอียดทันทีถ้าเขียนบอกไทย protest ก็มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยเลยครับ และที่สำคัญ ประเด็นที่ Google ขมวดไว้ว่าการประท้วงนี้ พูดถึง ประเด็นพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญแล้ว การประท้วงของไทย นะครับต่อต้านรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชานี้ รวมไปถึงต้องการการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ เป็นการประท้วง ที่ เป็นครั้งแรก นะครับ เป็นครั้งแรก ที่เกิดขึ้นและเป็นผลเขาบอกเลยนะเป็นผลมาจากการยุบพรรคอนาคตใหม่ นะไม่ใช่ขอโทษ การยุบพรรค ในปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป็นผลสะเทือนมาจากอะไรเขาอธิบายรายละเอียดหมดท่านไปดูได้ คือตรงนี้จริงๆท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่ผมเอามา ออกให้ท่านดูนี้ก็เพื่อเห็นว่า โลกได้บันทึกการประท้วง ในประเทศไทยที่เกี่ยวเชื่อมโยงถึงสถาบันกษัตริย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วอย่างนี้ มันจะไม่เกิดการ เปลี่ยนแปลงในบริบทการเมืองไทยใหม่ได้ยังไงดังนั้นการวิเคราะห์สถานการณ์ของผมหรือการติดตามข่าวสารของท่านที่อยากจะเห็น ความอัปเดตว่าข่าวจริงเป็นอะไรบ้านเมืองไทยจะเปลี่ยนไปอย่างไรเนี่ย มันก็ต้องวิเคราะห์บนบริบทใหม่นี้ อันนี้ก็ของทีวีเยอรมันนะครับนี่ทีวีเยอรมันออกข่าว การชุมนุมประเทศไทยทุกประเทศครับออกข่าวหมด นี่ภาพนี้สำคัญด้วยนะครับการถวายฎีกา กลายเป็นข่าวใหญ่ และนักข่าวเขาต้องติดตามข่าวต่อไปถูกไหมครับเขาไม่ได้จบแค่นี้ ผมอยากจะเอาข่าวอันหนึ่งของที่ผม ได้ตรวจดูแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือข่าวของหนังสือพิมพ์การเดียน น่าจะเป็นข่าวที่บอกให้เห็นทิศทางของสื่อต่างประเทศในการจับตามองประเทศไทย เกี่ยวกับเรื่องสถาบันกษัตริย์เกี่ยวกับเรื่องการเมืองไทยปัจจุบันขณะนี้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเนี่ย ถ้าท่านฟังจาก บทรายงานข่าวของฝรั่งซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะคล้ายกับของไทยเนี่ยนะครับ ท่านก็จะเห็นได้ว่า ทิศทางต่างประเทศในสายตา สื่อผู้สื่อข่าวของต่างประเทศนี้เป็นอย่างไร และตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญมากนะครับ จับกลายเป็นเกาะคุ้มกันการใช้อำนาจมืด ในการสังหารหรืออุ้มเงียบอุ้มหายหรือการแกล้งลงโทษ โดยใช้กฎหมายแจ้งความโดยใช้กฎหมายศาลก็ดำเนินการอย่างไม่เป็นธรรมไม่ให้ประกันตัวที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย สายตาของโลกนี่ครับจะเป็นเกาะคุ้มกัน การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของ นักเรียนนักศึกษาประชาชน แล้วก็จริงๆเขาไม่ได้มาสนับสนุนอะไรนะครับแต่เขาพูดถึงสิทธิมนุษยชนและกฎหมาย หลักนิติธรรมนั่นเอง The Guardian นะครับอ้าวผมให้ดูอีกทีหนึ่งนี่คือหนังสือพิมพ์ที่ผมจะเก็บรายละเอียดมาท่านดู ที่พูดถึงคน หลายหมื่นคน นะครับที่มาชุมนุมกัน เพื่อที่ท่านจะได้รู้ว่า อารมณ์ความรู้สึกของ สายตาของโลกนั้นมองเราอย่างไร นอกจากดูหนังสือพิมพ์ไทยแล้วนะครับ เขาพาดหัวบอกว่าหลายหมื่นคนได้ร่วมชุมนุมต่อต้านรัฐบาลในประเทศไทย หลายหมื่นคนร่วมชุมนุมต่อต้านรัฐบาลในประเทศไทย ผู้คนหลายหมื่นคนมารวมตัวกันประท้วง เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไทยลาออก การประท้วงเป็นการรวมตัวของนักเรียนนักศึกษาประชาชนระดับรากหญ้า ที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาโดยพวกเขาต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงคณะรัฐบาลและบางกลุ่มต้องการให้ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์รวมถึงจำกัดการใช้พระราชอำนาจและการจัดงบประมาณให้สถาบันกษัตริย์อย่างเหมาะสม เจ้าหน้าที่รัฐได้ดำเนินการแจ้งเฟซบุ๊ก ให้ระงับการเข้าถึงเนื้อหาที่วิจารณ์สถาบันกษัตริย์และตรวจยึดเอกสารต่างๆ ของนักศึกษาที่มาร่วมประท้วง โดยบอกว่ามีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับสถาบัน เมื่อวันเสาร์มีการชุมนุมใหญ่ประท้วงต่อต้านรัฐบาลที่จัดข้ามคืน ไปถึงวันอาทิตย์ ฝ่ายผู้ประท้วงอ้างว่ามีคนมาร่วม 50,000 คน ขณะที่ฝ่ายรัฐบาลอ้างว่ามีคนมาชุมนุมประมาณ 18,000 คนและมีการพักค้างคืนกันบริเวณที่ทางการเรียกว่าสนามหลวงขณะที่ฝ่ายผู้ประท้วงเรียกว่าสนามประชาชน เป็นยังไงฮะ เดอะการเดียนนี่ลงรายละเอียดได้ชัดเจนดีเหมือนกันนะครับ วันนี้ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เป็นคำกล่าวของนายพฤชชีวารักษ์เพนกวินนะฮะ บอกวันนี้ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมต่อไปเขาโค้ดมาเป็นข้อความเลยว่า แกนนำผู้ชุมนุมที่บอกว่านับถึงตอนนี้ เขาเจอไปแล้ว18คดีแล้ว และตอนนี้มันถึงเวลาที่ระบอบเผด็จการรัฐประหาร ที่ยึดอำนาจมาเมื่อปี 2014 จะสิ้นสุดลงเสียที ถึงเวลาที่ประชาชนจะโต้กลับเพื่อถอนรากเผด็จการบ้างแล้ว ขณะที่บทบาทของสถาบันกษัตริย์กับการเมืองไทยก็ต้องมาถกเถียง พูดคุยกันได้อย่างเปิดเผย ในพริกกล่าวพลเอกประยุทธ์ ที่ยึดอำนาจมาตั้งแต่ปี 2014 ได้กล่าวว่า เขาพร้อมจะรับฟังความต้องการของฝ่ายนักเรียนนักศึกษาแต่อย่าไปละเมิดสถาบันกษัตริย์ ขณะที่คำกล่าวเรื่องระวังการชุมนุมจะทำให้โควิดระบาด ของเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนอย่างกว้างขวางว่าไร้สาระตอนนี้ประเทศเรามันไม่มีเสรีภาพในการพูดการแสดงออกขณะที่การบริหารของรัฐบาลประยุทธ์ก็ผิดพลาด สร้างความเสียหายกับเศรษฐกิจและคุกคามเสรีภาพประชาชนมากเป็น คำกล่าวของนางพิมพรผู้ประท้วงวัย 25 ปีคนหนึ่ง นี่ข่าวฝรั่งนี่เขาไม่ได้เอาผู้นำอย่างเดียวนะ เขาต้องอ้างผู้ชุมนุมด้วยข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ประท้วงมีทั้งเรื่องการให้พลเอกประยุทธ์ลาออก และแก้ไขรัฐธรรมนูญตลอดจนมีเรื่องความต้องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ 10 ข้อ ทั้งเรื่องการใช้งบประมาณ ของสถาบันกษัตริย์การโอนเอาทรัพย์สินของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไปเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของกษัตริย์เองจนถึงการยกเลิกมาตรา 112 ที่ห้ามวิจารณ์กษัตริย์ด้วย นี่เป็นข่าวจากต่างประเทศนะครับที่ผม ให้ท่านดูนะครับว่า เป็นอย่างไร เอาละครับ ผมคิดว่า วันนี้ เวลาก็น่าจะ นานไปแล้ว เอาเป็นว่าข่าวอื่นๆผมเก็บไว้ไปยกยอดไปวันพฤหัสกันแล้วกันและผมจะวิเคราะห์สถานการณ์อีกทีหนึ่งนะครับ ในวันพฤหัส ที่เกี่ยวกับสถาบันการวิพากษ์วิจารณ์หรือการต่อสู้เรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ทำให้การเมืองไทยเปลี่ยนแปลงอย่างไร รายละเอียด ผมจะไปคุยกับท่านอีกทีหนึ่งและจะประเมินสถานการณ์ให้เห็นว่า นับแต่นี้ไปเนี่ย การเมืองไทยจะเกิดอะไรขึ้น เป็นการมองสถานการณ์ในอนาคตข้างหน้า นะครับ อย่างเป็นจริงว่า น่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่เป็นจริงครับ ใกล้เคียงความจริงที่สุดเราประเมินสถานการณ์ก่อนนะครับเรารู้ล่วงหน้า สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการสดผมยังมีข้อมูลอีกเยอะ เก็บรายละเอียด ไม่ได้หมดนะครับเพราะว่าท่านก็คงจะตอนนี้ก็ เกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับ 11 โมงกว่าแล้ว 5 ทุ่มกว่าแล้วแล้วพบกันใหม่ครับ ในวันพฤหัส ที่จะเกาะติดคิดทันข่าวผมจะวิเคราะห์สถานการณ์ เชื่อมโยง ให้เห็นถึงบริบทของการเมือง ใหม่ที่จะเกิดขึ้น ในการเมืองไทยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการสดครับสวัสดีครับ